เรามีปัญหาเรื่องอะไรพี่
ใช้จ่ายภายในบ้านนี่ครับ
อืมแล้วทะเลาะกับเมียด้วยถูกไหมพี่
ใช่ครับ
เครียดใช่ไหมพี่ตอนนั้น
ใช่ครับ
เราเล่นการพนันไหมอนุ
ครับ
เล่นการพนันด้วยป่ะ
ก็เล่นครับ
เล่นเล่นอะไรอ่ะผ่านมือถือเหรอ
แทงบอลครับแทงบอลครับ
พี่แล้วเมีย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 ขับมอเตอร์ไซค์ไปรับตอนตอนตอนท้ายถูกไหม
เมียไม่ให้ขับรถมอไซค์ครับ
อืมอืมอืม
พี่แล้วพี่ขึ้นไปบนรถเขาได้ไงอ่ะ
ผมผมออกจากบ้านไปสี่วัน ผมเอารถแฟนไปทำงานครับ
อืม
แฟนผมไม่มีรถไปทำงาน ผมเลยเอารถแฟนมาคืนครับผม
อืม แล้วพี่พี่พี่ขึ้นไปบนรถเขาได้ไง
คือเขาเปิดประตูไว้อะครับ
อืมคือเหมือนเราตามเขาตั้งแต่ต้นแล้วเหรอ
ใช่ ไม่ใช่ครับ ก็คือผมอะเดินกลับไปรถ ผมคิดอะไรไม่ออกผม ผมคิดมา
อืม
ว่าจะทำยังไงดีอะครับ
เราตั้งใจแทงเขาไหมพี่
จังหวะนั้น ไม่ครับ
ไม่ตั้งใจแทงแล้วที่ทำไปเพราะอะไรพี่
ต้องการทรัพย์ครับ
อะไรนะ
ต้องการกระเป๋าเขาครับ
ต้องกระเป๋าเขา อยากขอโทษผู้เสียหายไหมพี่ อยากขอโทษไหมฮะ
พี่อยากขอโทษผู้เสียหายไหมคะ